ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันศรีราชานะคะเขาเรียกตอนนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนคลองถม มาธุระพี่น้องมาธุระ ตอนนี้เราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวนึ่งสูตรโบราณไป หาเบิ่งเด้อ ว่ามันจะเป็นข้อยก็บ่เคยกินด้วยกัน แต่ว่ารอเขาเอามาส่งสักครู่สักครู่ตรงนี้มันจะเป็นลานให้นั่งนะคะโซนชั้นใต้ดิน โซนคลองถมเขาเรียกโอ้ คนสวยก็ได้นี่มาได้อะไรคะ
เสื้อสวยมากเอาจริงตัวนี้อ่ะ
ตัวละเท่าไหร่
20 บาท
ตัวละ20 บาท นะคะ เอามาแล้วนี่ไงมาแล้ว
แจกให้เลยนะ
คุณพี่สแกนนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูเดินไปก็ได้โอเคโอเค
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไปทำให้
นี่รับโอเค สวัสดิการคนละครึ่งด้วยนะคะใส่รหัส
จ้า ขอรหัสเขาดิ แล้วเอาให้เขาดูด้วยว่ากี่บาท
724416
อ๋อเขาจะต้องดูก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวนึ่งโบราณนะคะอยู่โซนคลองถม
อะไร เจ็ดอะไร
72
เจ็ด
724416
นี่นะคะ
โอเคครับค่ะ
ค่ะโอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะพี่น้องเราเห็นคนสั่งเยอะมากก็เลยลองชิมดูนะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณแบบ ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เก็บบัตรเครดิตเราไว้หน่อย เราจะมาชิมกัน
เป็นไรเลยวิ่งเก้าอี้มาตัวหนึ่งวิ่งตัวอ้วนมาตัวหนึ่ง วิ่งมาจะนั่งนี่นั่งนี่มันไม่ถนัด
เอามาทำอะไร เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นไหม
ทำไมอยากนั่งนี่แต่วิ่งตัวอ้วนมาให้หน่อย
เว้ย ใครจะกล้า
ไม่จะเป็นไรวิ่งได้
หน้าตาของมันก็จะมีไข่อันนี้50 บาทนะคะ มีไข่ มีหมูมีกากหมู ข้างล่างก็จะเป็นเส้นแบบนี้เส้นใหญ่
อุ้ยอย่าถ่ายติดนะ
อุ้ย เออ เอาไปด้วยก็ได้ แล้วก็จะมีหมูสับเหรอเขาปรุงรสมากเหรอพี่น้อง คลุกให้หน่อย ก็จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดละมั้งคิดว่า เดานะ คลุก เออ คนต่อแถวหลายหลายพี่น้องก็เลยแบบว่า ตอนที่พิงเห็นนะว่าเขาใส่พริกขั่วมาด้วยนะ มีไข่ด้วย
อุ้ยอิ่มเลยนะเนี่ย
อิ่มเลยใช่ไหม เครื่องแน่นมาก ชามนี้50 บาทนะคะโซนคลองถมของกินเยอะแยะมากมาย ชิมเลย แก้มชิมก่อน
เส้น
เส้นเขาเอาไปนึ่งก่อน น่าจะเหนียวนึบเนาะ ใส่เครื่องให้มันครบ
อืม ขาดเปรี้ยว
ก็เหมือนไส้ซีอิ๊วป่ะอ๋อเขาบอกให้ไปปรุงได้
อร่อยนะ
ขาดเปรี้ยวใช่ไหม
อืม อืมก็ขาดเปรี้ยว
ถึงว่าละคนซื้อเยอะอยู่
อร่อยนะเส้นแบบนุ่มมากเลย
เส้นหนึบหนับใช่ไหม
อืม
เขาเส้นใหญ่เป็นนึ่งก่อน
ดูดิ ดูเส้นดิ อืม
อืม อืมอร่อยมากใช่ไหม
อืม อืม
แคบหมูอ่ะลองตาพิงว่ามาพี่น้อง แคบหมู เป็นกากหมู อันนี้เป็นเส้น
ถ้าใส่เปรี้ยวอีกอร่อยเลย
เขาบอกให้เดินไปปรุงอยู่ กากหมูแบบโบราณ เป็นแบบคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอด เส้นแบบนุ่ม นึบๆนุ่มๆ หอมเครื่องมาก ก็จะมีหมูหวานมี หมูสับ มีเต้าหู้ มาสลับกัน
ยังไม่ได้กด
แค่เอาเลย
เดี๋ยวพึ่งนะ อะไรหรอ โอ้มันมีผักด้วย
มีถั่วงอกหนึ่ง
โอ้ดูดิดูดิดูเส้นมันหนึบมากเลย
<laughs> เส้นเหนียวหนึบมาก นุ่มเนาะ
อืม อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร
เต้าหู้
อืม
เต้าหู้ทอด
หอม
เขามีแคบหมูขายอยู่นะ10 บาท
หอมอืม
แคบหมูโบราณนี่
อืม
กรุบกรับ
อร่อยอ่ะ
อร่อย เป็นมิติใหม่เนาะไม่ค่อยได้กินกันเนาะเมนูแบบเนี้ย ได้ร้านอีกร้านหนึ่งที่อร่อยนะคะเป็นแบบคล้ายๆมันฝรั่งทอด
อร่อย
อร่อยไหม
เส้นมันหนึบมากเครื่องแน่น
นุ่มเครื่องแน่น
อืม
มีร้านเดียวเลยพี่น้อง
ดูดิ
มันเนี่ยเส้นมันเคลือบแบบ เหนียวนุ่ม
อืม
ไปไหน อื้อหือ อร่อยมาก ครับ <laughs> ตามพิงบ้าง หาแคบหมูก่อน
ดูข้างล่างๆอ่ะ
โอ้ข้างล่างก็เป็นน้ำซอสแบบเยิ้มๆเลยนะ ขอชิมไข่ แล้วก็มาเอาบัตรเครดิตมารูด
<laughs>
ตรงนี้ใช้ตังค์ต้องพกบัตร อืม รสชาติจะออกหวานๆนัวๆอืม
ถ้าคนชอบนี่ก็ไปปรุงใหม่เนาะ
มีเขามีที่ปรุงให้ อืมเครื่อง
ว้าว ปากนี่มันแถบเลยอร่อยมาก
อืม
เส้นมันเคลือบนิ่มแบบลื่นๆเนาะ
มีเพลงให้ฟัง มีที่ให้นั่ง
อ่ะดูบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศ
วันอาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย
มันจะโซนอาหาร
เราเพิ่ง ออกจากโรงงานมา
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะ ช็อปได้เลยมีตั้งแต่ตัวละเริ่มต้นที่20 บาท
ไม่ได้แก้มได้มาแล้วอยู่ไหนล่ะ
ได้มาตัวหนึ่งสวยมากเอาจริงถ้าหาจริงๆจะสวยมากเนี่ย
ขุมทรัพย์ ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย